ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับรถที่อยู่ข้างหลังผมในตอนนี้ก็คือ Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ นะครับซึ่งเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์อังกฤษนะครับที่เพิ่งมีการเปิดตัวในบ้านเราวันนี้นี่แหละครับซึ่งตัวรถคันจริงจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรจะมีรุ่นย่อยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับในเบื้องต้นนะครับข้อมูลของตัว Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ คันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของมันก็จะเหมือนกับพี่ๆคลาสสิกรุ่นที่มันได้วางจำหน่ายในไทยมาสักพักหนึ่งนะครับนั่นก็คือคลาสสิกห้าร้อยแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยโอเคอาจจะดูคล้ายกันอยู่บ้างแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันเป็นงานดีไซน์ที่ถูกออกแบบใหม่หมดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็เพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความให้ทันสมัยขึ้นใหม่นิดนึงนะครับด้วยคอนเซปต์ในการออกแบบที่ทาง Royal Enfield บอกว่าเป็น timeless design นะครับไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าไฟหน้า ตัวถังน้ำมันทั้งหลายแหล่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาในดีไซน์คอนเซปต์แบบว่า timeless design ทั้งหมดนะครับแต่ว่าจุดที่จะเป็นไฮไลท์จริงๆของตัว Classic สามห้าศูนย์ ก็คือนี่ครับเครื่องยนต์ของเขามันจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกสูบเดียวนะครับสามร้อยสี่สิบเก้า ซีซีนะครับซึ่งให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบ กว่าตัวประมาณนี้ประมาณ ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดหก ประมาณนี้นะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรแล้วก็ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ห้าสปีดซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้เครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง มันเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกเดียวกันกับตัว Meteor สามห้าศูนย์ นั่นแหละนะครับคือมันเป็นเครื่องยนต์ที่ เราเคยทดสอบมาแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้นะครับที่ปุ่มตัวไอด้านขวาบนนะครับว่าไอตัว Meteor สามห้าศูนย์เนี่ยมีการรีวิวเป็นยังไงแต่ว่าถ้าให้ผมพูดโดยคร่าวๆนะครับเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่ในเรื่องของ feeling การใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกับตัว Classic ห้าร้อยอย่างเห็นได้ชัดคือ Classic ห้าร้อยมันจะมีความสั่นๆลั่นๆนิดนึงแต่ตัวเนี้ยมันจะนิ่มแล้วก็นิ่งแล้วก็เนียนไปเลยซึ่ง พอมันมาอยู่ในคลาสสิกตัวนี้เนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะทำให้ feeling ที่ เคยเป็นในตัวคลาสสิกตัวก่อนหน้านี้เปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยโอเคความ ดิบความเถื่อนของตัวเก่าเนี่ยหายไปแต่ว่าเสียงเนี่ยเท่าที่ผมลองฟังในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเฮ้ยซุ้มเสียงค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเนื่องจากท่อไอเสียตัวนี้เนี่ยจะเป็นท่อไอเสียคนละตัวกับของ Meteor นะครับนอกนั้นในเรื่องของงานดีไซน์อื่น ที่มีมาให้ในตัวคลาสสิกตัวนี้เนี่ยก็ ยังคงเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโช้คหน้าดีกว่า โช้คหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นโช้คหน้าแบบตะเกียบคู่หัวตั้ง เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวครอบโช้คมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวชุดล้อก็จะเป็นมีทั้งแบบล้อซี่ลวดแล้วก็ล้ออลลอยนะครับเดี๋ยวพาไปดูล้ออลลอยทีหลังก็คือเนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวระบบเบรก ก็จะเป็นแบบดิสเบรกหน้าหลังนะครับซึ่งที่เห็นเนี่ยจะ โอ อี เอ็ม โดยทาง ByBre นะครับหรือก็คือ by Brembo นั่นแหละนะครับทีนี้เนี่ยตัวสเปคไทยนะครับสำหรับระบบเบรกเขาจะให้เป็นแบบ เอ บี เอส Dual Channel มาเลยนะครับแต่เดิมเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Single Channel ด้วย แต่ตัวนี้จะให้ Dual Channel มาเลยนะครับในส่วนของระบบเบรกส่วน พวก สิ่งต่างๆที่ให้เข้ามาก็จะมีตัวถังน้ำมันที่จะเป็นถังเหล็กนะครับฝาถังก็ออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายอยู่ตัวเบาะนั่งเนี่ยใน ภาพโปรโมทเนี่ยมันจะมี เบาะเดียวนะครับก็คือเบาะเฉพาะผู้ขี่แต่ว่าในสเปคไทยเนี่ยเหมือนว่าจะให้เบาะผู้ซ้อนมาด้วยเลยนะครับซึ่งเบาะเนี่ยค่อนข้างหนานุ่มเลย ถัดมาจุดที่จะให้ดูนะครับก็คือนี่ครับดูชุดหน้าจอมาตรวัดของเขาชุดหน้าจอมาตรวัดของเขาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย interface อ่ะมันจะยังคงมีความคลาสสิกอยู่นะครับก็คือจะมีในเรื่องของความเร็วที่ยังคงเป็นแบบเข็มกวาดนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีตัวหน้าจอดิจิตอลมาให้ด้วยนะครับซึ่งที่เห็นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ น้ำมันนะครับแล้วก็จะมี set trip ได้นะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราขี่แบบประหยัดหรือเปล่าก็จะขึ้นว่า eco อย่างนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันจะรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Google ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยเช็คให้ดูอีกทีนอกนั้นเนี่ยพวกประกับแฮนด์ซ้ายขวาเนี่ยดู modern มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆก็คล้ายกับ Meteor อีกนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมอุ๊ย เกือบสตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ได้นะแล้วก็จะมีปุ่มไฟ pass light อะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับนี่อันนี้คือในส่วนของพวกชุดหน้าจอทั้งหลายแหละ โดย Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ สี่ variant สำหรับประเทศไทยที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว ล่างสุดนะครับจะสนนราคาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นตัวล่างสุดแต่ผมส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมชอบตัวนี้ที่สุดเพราะว่าสีมันสวยดีนะครับที่เห็นจะเป็นสีเขียวแดงและจริงๆมันจะมีอีกสองสีด้วย นะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ อีกตัวหนึ่งที่แพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว Black นะครับซึ่งมันจะ เน้นโทนสีดำเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีการแซมสีแดงอีกนิดนึงตัวนี้เนี่ยจะขยับราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณแสนสี่กลางๆนะครับแสนสี่กลางๆแล้วก็ อ่าส่วนอีกคันที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่สามซึ่งจะมีชื่อว่าตัว Classic Signal นะครับตัวนี้เนี่ย น่าจะเห็นตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วจะเน้นโทนการตกแต่งในแบบสงครามโลกเป็นหลักนะครับตัวนี้เนี่ยจะสนนราคาประมาณแสนห้าและแสนห้าละแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยลักษณะสีลักษณะลายของมันเนี่ยจะเหมือนกับตัวเพกาซัสนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะเป็นตัว Limited Edition ส่วนตัวสุดท้ายที่จะพาไปดูก็คือตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างฮารุฮาหลานะครับก็คือจะเป็นตัวชื่อว่า Classic Chrome นะครับจริงๆสีโครมเนี่ยมันจะเป็นสีที่ทาง Royal Enfield เนี่ยใส่มาในรถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาหลายรุ่นหลายโมเดลจริงๆใส่มาแทบทุกโมเดลเลยนะครับจะเป็นสีโครเมียมตัวนี้เนี่ยจะสนนราคาแพงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทประมาณนี้แต่เป็นว่าถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะติดตามข้อมูลต่อไปก็กดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ไปกดไลค์กด See First ที่ YouTube Channel MotoRival ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รอติดตามข้อมูลกันต่อไปส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวรถมีให้รีวิวยังไงก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ